ไปอยู่ในเขมรแล้วไม่มีงานทำเขมรอตอนนี้ยิ่งดินยิ่งเจ็บพุนเซนก็สั่นกรอนลงทุกวันเพราะฝั่งจีนนะครับไม่พอใจในขณะที่สหรัฐอเมริกายัางคงให้ความสัมพันธ์กับไทยเป็นอย่างดีล่าสุดก็ให้รางวัลกับกองทัพอากาศของประเทศไทยนะครับแล้วก็มีการเชื่อมความสัมพันธ์แล้วก็มีการชมเชยกับกองทัพอากาศของประเทศไทยในการปฏิบัติการทางทหารด้วย สวัสดีครับผมกับผมเทสศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกเหนีวนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้ก็มีประเด็นร้อนๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับกัมพูชาแน่นอนฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยด้วยเริ่มต้นก็เป็นเรื่องของข่ามเหตกันก่อนฮะเลฟริยาในแงบงานเข้าซอ ติดคุกยาวฮะปรากฏว่าเจ้าที่ของขเขมรพบสารเคมีต้องห้ามในผลิตภัณฑ์นะครับหลังเลฟริยาแมค้าออนไลน์ชื่อดังถูกจับภูมิฐานยุโยงปลุกปั่นให้เกิดการเลือกปฏิบัติและทำลายขวัญกำลังใจของทหารกัมพูชาล่าสุดตำรวจพบสารต้องห้ามผิดกฎหมายในผลิตภัณฑ์4อย่างของบริษัทลิฟริยาซึ่ง ยิ่งแต่จะซ้าเติมสถานการณ์เลวร้ายของเม่ค้านะครับขายผลิตภัณฑ์ความงามออนไลน์เจ้านี้อย่างต่อเนื่องนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มีการชี้สารโลกคือภัยความมั่นคงนะครับต้องคว่ำบาตรเพิ่มโทษฐานดำเนินคดีกับเบนเจามินเนทันเยหู สหรัฐอเมริกาเพิ่มความพยายามขัดขวางสารอาญาร่ว่างประเทศไอซีซต่อกรณีดำเนินคดีเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัรรีของอิสราเอลด้วยการคว่ำบาตรผู้พากษารายหนึ่งที่มาจากประเทศฝรั่งเศสแล้วก็เป็นชาติพัตมิตรนะครับของสหรัฐอเมริกาในขณะที่คำเมนก็เพ้อเจอ้อไปเรื่อยไวอยวายไม่เลิกไทยใช้ฟอสฟอรัสขาวนะครับต้องห้าม แม้เป็นการยืนยันที่ไม่ใช่อาวุธเคมีบรรดานอกจากกระสุนคาสเตอร์แล้วไทยยังใช้กระสุนฟอสฟอรัสขาวกับกัมพูชาซึ่งเรียกเสียงประนามในวงกว้างจากบรรดาผู้ปฏิบัติการเหมืองตามคํำกล่าวอ้างของคメม์ไทมสกับแม้ในข้อท็จจริงคือกองทัพไทยยืนยันว่าฟอสฟอรัสขาวไม่ใช่อาวุธเคมี และประสงค์หลักในการใช้สร้างควันแสงสว่างระเบิดและเพลิงรวมถึงดำเนินการตามกรอบของกฎหมายสากลกรองกับหลักมนุษยชนระหว่างประเทศนะครับในขณะที่นักเรียนชาวอินเดียนะครับจุดไฟเผาครูคาดโมโหที่อีกฝ่ายร้องเรียนว่าคุกขามนักเรียนชาวอินเดียรายหนึ่งซึ่งเป็นชาย นะครับถูกจับข้อหาจุดไฟเผาครูและมีรายงานว่าหนุ่มวัยรุ่นคนนี้แสดงพฤติกรรมคุกคามครูมาก่อนหน้านั้นแล้วครูรับเชิญวัย2 6ปีจากโรงเรียนรัฐบาลเพื่อความเลิศนะครับในเมืองนรสิง์ปุระรัฐมัธยประเทศถูกตุเรียนชายวัย18ปีถูกจุดไฟเผานะครับหลังจากที่เธอทำเรื่องร้องเรียนว่าเด็กชายคนกล่าวข่มขู่ ตามรายงานของหนักสือพิมพ์ Time of India นะครับตำรวจระบุว่านายสุรยันโครนะครชาได้จุดไฟเผาโดยใช้น้ำมันเบนซินไปที่บ้านของเหยื่อที่เมืองนารสิง์ปูระนะรในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาเขาเรียกให้ครูออกไปพบและบอกว่าอยากจะขอโทษแต่เมื่อถึงเวลาเขาก็สาดน้ำมันเบนซินใส่ครูและจุดไฟเผาเธอเกราะดี ที่ครูก,กระโดดลงไปในท่อระบายน้ำที่เปิดอยู่เพื่อช่วยตัวเองครูถูกนำส่งยังโรงพยาบาลประจำเขตก่อนจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับที่มีขนาดใหญ่ขึ้นในเวลาต่อมาในขณะที่ทรัมป์โวนะครับไม่เสี่ยงเกิดสงครามโลกครั้งที่3หลังความขัดแย้งระหว่างยูเครนกับรัสเซีย ประธานาธิบดีโดนัลดทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาประกาศว่าโลกไม่เสี่ยงแต่แนวโน้มนะครับสงครามในยูเครนลุกลามบานปลายกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่3นะครับหลังจากเข้าเป็นแกนนําในความพยายามคลี่คลายความขัดแย้งของจากฝั่งทั้ง2ประเทศในขเดทตี่แมกโดนัลในประเทศญี่ปุ่นนะเลื่อนขาย Happy ้มิลชุดนะครับวันพีชอย่างไม่มีกําหนดนะครับ หลังเจอปัญหาลูกค้าถล่มซื้ออาหารเหลือเพียบแมคโดนัลดนะครับญี่ปุ่นประกาศยกเลิกแผนจำหน่ายแฮปปี้มิลชุดวันพีชนะครับหลังพบปัญหาลูกค้าจำนวนมากแห่ซื้อเพื่อนำของแถมไปขายต่อและมีอาหารเหลือทิ้งเป็นจำนวนมากจากโปรโมชั่นส่งเสริมการขายก่อนหน้าที่มีการแจกการ์ดโปโกเกมอนนะครับ แมกโดนลระบุในถ้อยแถลงสั้นๆว่าบริษัทตัดสินใจย,ยกเลิกแมกโดนลระบุในถ้อยแถลงสั้นๆว่าบริษัทตัดสินใจย,ยกเลิกขายอาหารแฮปปี้เซ็ตชุดวันพีชซึ่งจะแถมการ์ดเกมจากการ์ตูนมัง,งะออกยอดนิยมนะครับโดยอาหารชุดนี้เดิมกำหนดจะจำหน่ายในวันศุกร์หน้า ในขณะที่เหตุการณ์ระทึกเรือรบของสหรัฐอเมริกา USS New Orleans เกิดไฟไหม้นานกว่า12ชั่วโมงปรากฏว่าดับได้ทันแล้วก็ลอยลำนอกชายฝั่งโอกินาว่าทหารอเมริกันได้รับบาดเจ็บ2อรายสำ Agency, นักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าเรือรบ USS Orleans บ New Orleans ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ อย่างไม่คาดฝันตั้งแต่เวลา16นาฬินาน12ชั่วโมงกว่าจะสามารถดับได้ข้ามวันนอกชายฝั่งโอกินาว่ารายงานพบว่ามีทหารของสหรัฐอเมริกาอย่างน้อย2นายได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจดีแวนก็มีการประกาศชัดนะครับว่ายุโรปต้องจ่ายส่วนใหญ่เพื่อคำประกันความมั่นคงให้กับยูเครน เจดีแวนส์นายกรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับได้กล่าวเมื่อนพุธที่ผ่านมาว่าบรรดาชาติโยุโรปต้องจ่ายมากที่สุดสำหรับการคําประกันความมั่นคงให้กับทางฝั่งยูเครนนะครับที่จะมีการรับรองอย่างเป็นทางการและอยู่ในหว่างการล่างเอกสารในขณะที่ศูนย์วิจัยสหรัฐอเมริกาก็ชี้เกาหลีเหนือสร้างฐาน i อ b m เอนะครับเอาไว้ใกล้พรมแดนของจีนเหนือสร้างฐานขีปนาวุธลับแห่งหนึ่ง ใกล้พรมแดนจีนซึ่งอาจเป็นสถานที่เก็บขีปนาวุธทิ้งตัวพิสัยไกลรุ่นใหม่ล่าสุดตามการประเมินของสถาบันวิจัยของทางฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับสมนตรีนะครับนิวยอร์กนะครับ, York, รบโดนกล่าวหาที่ปรึกษาเชื้อสายจีนของตนเองแจกถุงขนมยัดเงินดอลล่าร์ให้กับนักข่าวสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าอาดีตนายกเทศมนตรีนิวยอร์ก ตกเป็นข่าวอีกครั้งระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งกลับเข้ามาที่กำลังคึกคักในโซนโดยมีโซรานเมนตานีนะครับจากพรรคเดโมแกรตเป็นจากฝูงหลังที่ปรึกษาเชื้อสายจีนแอบยัดเงินใส่ซองแดงในถุงขนมมันฝรั่งให้กับนักข่าวหวังเลิกเวทีหาเสียงอ้าง ไม่ใช่สินบนแต่เป็นการให้ตามธรรมเนียมจีนแสดงความเป็นมิตรเท่านั้นนะซึ่งเป็นข้ออ้างที่เกิดขึ้นในขณะที่ยุโรปต้องจ่ายมากที่สุดในแผนความมั่นคงของอยูเครนขณะที่รัสเซียก็ววายนะครับการันตียูเครนไปไม่รอดถ้ากีดกันมอสโกร,รองประธานาธิบดีเจดีแวนส์นะคกลบของสหรัฐอเมริกากล่าวยืนยัน กล่าวยืนยันว่ายุโรปต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่สำหรับการค้ำประกันความมั่นคงให้แก่ยูเครนขณะที่รัฐมนตรีต่างประเทศเซียเกอรราคลอฟนะครับของรัสเซียเตือนว่าการที่ฝ่ายตะวันตกโดยเฉพาะทางยุโรปกำลังหารือการันตีความปลอดภัยของยูเครนหลังจากข้อตกลงสันติภาพมีผลประคับใช้โดยไม่มีรัสเซียเข้าร่วมด้วยเป็นเพียงกะแนวทางอุดมคติ ที่ไม่มีทางที่จะประสบความสําเร็จได้อย่างเด็ดขาดในเชิงการขัดแย้งระหว่างยูเครนกับทางฝั่งรัสเซียนะครับตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างที่ยูเครนหลังจากที่มีการเจรจากับทางฝั่งสหรัฐอเมริกาก็กําลังร่างเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขที่ว่าก็คือว่าต้องการให้เกิดความมั่นคงกับทางฝั่งของยูเครนหลังจากที่รัสเซียนั้นเรียกร้องที่จะให้ดําเนินการมอบพื้นที่ทั้งหมดที่ถูก ยึดได้และถูกยึดไปนะครับมาให้กับทางรัสเซียและเทียมคัญคือครเมียจะต้องตกเป็นของรัสเซียด้วยรวมทั้งนะครับยูเครนจะต้องไม่เข้าร่วมกับองค์การสนธิสัญญาหรือแอตแลนติกเหนือหรือนาโตนะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือขณะนี้นะครับรัสเซียก็ยืนยันว่าเรื่องของความมั่นคงนะครับที่ฝั่งสาภาพยุโรปยืนยันว่าจะ ทำให้ยูเครนนั้นมีความมั่นคงและเป็นการรับประกันว่าจะไม่ถูกรุกรานเพิ่มเติมยูเครนก็กลับนะพยายามจะขอการช่วยเหลือและอยู่ระหว่างการล่างแต่รัสเซียยืนยันว่าไม่ประสบความสำเร็จหากไม่ได้รับความยินยอมจากทางฝั่งของรัสเซียนั่นเองเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยโดยตรงก็คงหนีไม่พ้นนะครับเ,เรื่องของเลฟรียา ที่ปรากฏว่าได้มาเปิดโปรงฮุนเซนนะครับในเรื่องก็จจริงเรื่องของทหารตายไปเป็นจำนวนมากซึ่งทางฝั่งสหรัฐเมกายืนยันว่าเสียชีวิตยอย่างน้อย2,000รายในะาระเรียกร้องให้มีการเอาศพของทหารนั้นคืนให้กับครอบครัวแต่ฮุนเซนไม่สามารถทำได้จนตอนนี้ก็เกิดการชุมนุมประท้วงและการต่อต้านนะครบเบรบริยาซึ่งเป็นแมค้าออนไลน์ก็แสดงความไม่พอใจฮะสุดท้าย นะครับมีการถูกจับกลุมควบคุมเธอในข้อหายุยงปลุกปัน่นนะครับต่อมาก็เป็นการไปตรวจสอบนะครับสินค้าที่เธอออกจําหน่ายนะครับปรากฏว่ามีผลิตภัณฑ์ทั้งหมด4ชนิดนะครับที่ปรากฏว่าบริษัทของเธอนั้นถูกกล่าวหาจากเจ้าที่ของรัฐนะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ความงามที่มีสารต้องห้ามแล้วก็อันตรายนะครับนอกจากนี้คำเมนก็ยังมีการกล่าวหาไทยนะครับว่าใช้สาร ฟอสฟอรัสขาวนะครับเป็นสารเคมีในการทําลายแล้วก็เล่นงานนะครับขมินซึ่งค็จริงแล้วสารเคมีดังกล่าวนะไม่ใช่เป็นอาวุธเคมีนะเป็นสารเคมีปกติที่ใช้ในการส่งสัญญาณนะผูแฟผู้แสงผู้สีนะครับไม่ได้เป็นอาวุธในการทําร้ายแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คำมเมนกำลังเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจที่กำลังตกตามอย่างต่อนเนื่องเริ่มเกิดการเจรจนในหลายพื้นที่นะครับพร้อมไม่พอใจเรื่องของศบทหารเรื่องของเศรษฐกิจตกตามกำลังเป็นประเด็นสำคัญนะครับรแรงงานคขมเมนที่กลับไปประเทศอย่างน้อยแ0 0แสนลายตอนนี้กำลังทยอยแหกับหลบหนีเข้ามายังฝั่งของประเทศไทย เพราะว่าไปอยู่ในเขมรแล้วไม่มีงานทำ,ำเขมีตอนนี้ยิ่งดินยิ่งเจ็บฮุนเซนก็สั่นกรอนลงทุกวันเพราะฝั่งจีนนะครับไม่พอใจในขณะที่สหรัฐอเมริกายัางคงให้ความสัมพันธ์กับไทยเป็นอย่างดีล่าสุดก็ให้รางวัลกับกองทัพอากาศของประเทศไทยนะครับแล้วก็มีการเชื่อมความสัมพันธ์แล้วก็มีการชมเชยกับกองทัพอากาศของประเทศไทยในการปฏิบัติการทางทหารด้วย นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสน,สนับสนุนสถานีกับคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ